คาเชอร์เชื่อว่าการรับผิดชอบต่อสังคมเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กร หมายถึงการรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มดูแลเรื่องของวัฒนธรรม การสนับสนุนเรื่องของสิ่งแวดล้อม Kärcher ให้การสนับสนุนพนักงานในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่ออยู่ร่วมกันในระยะยาว
โครงการนี้ชื่อโครงการฟื้นฟูการ ทำความสะอาดอนุสาวรีย์นะครับทาง Karcher เรามีการรณรงค์นะครับในการทำความสะอาดสถานที่สำคัญทั่วโลกในประเทศที่มี Karcher ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้จะเป็นวันที่เราน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเราจึงเห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับในการที่เราจะช่วยบรรเทาแล้วก็บริการเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานของโรงพยาบาลนะครับรวมไปถึงผู้ที่มาใช้สถานที่นี้ให้เกิดความสะดวกและเกิดความสะอาดนะครับผม
จำนวนผู้ร่วมงานในวันนี้ประกอบด้วยพนักงานจำนวน สามสิบห้า ท่านนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นพนักงานของบริษัท Karcher Retail เอง ส่วนหนึ่งเป็นพนักงานจากบริษัทคู่ค้าของเราได้แก่บริษัท เค ที Max แล้วก็บริษัท Innovation กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมครั้งที่ สอง ที่เราจัดขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าครั้งแรกเนี่ยเราดำเนินกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ครั้งนี้เป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากครับผมด้วยพื้นที่ที่เราทำกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างมากกว่าพื้นที่เดิมที่เราทำในครั้งแรก การเตรียมงานในครั้งนี้ค่อนข้างจะมีความพร้อมมากนะครับ เราให้เวลาให้ความสำคัญกับการเตรียมงาน กับการวางแผนงาน กับการเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับสถานที่ กับการเลือกประสานงานกับจุดที่ทำงานเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เพื่อให้การทำงานของเราสมบูรณ์แบบแล้วก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดครับ